สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูพนิดาในรายวิชาประวัติศาสตร์เรื่อง อิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะของวันนี้ข้อ 1 อธิบายอิทธิพลของอารยธรรมอินเดียและจีนที่มีต่อไทย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยสังเขปได้ ข้อ 2 อภิปรายอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติที่มีต่อสังคมไทยปัจจุบัน โดยสังเขปได้ ต่อมานะคะนักเรียนเรามาดูอิทธิพลของอารยธรรมอินเดียและจีนกัน บทที่ 1 อิทธิพลของอารยธรรมอินเดียและจีน การเข้ามาของอารยธรรมอินเดียและจีนในดินแดนไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชาวอินเดียและชาวจีนได้เดินทางเข้ามายังดินแดนไทย และดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มานานนับพันปีแล้วทำให้ดินแดนไทยและดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้น ได้รับอิทธิพลอารยธรรมอินเดียและจีน ชาวอินเดียและชาวจีนได้เดินทางเข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยเหตุผลหลายประการ การติดต่อการค้าขาย การเผยแพร่ศาสนา การเข้ามาตั้งถิ่นฐานและการติดต่อทางการทูต เช่น สินค้าของชาวจีนได้แก่ ผ้าไหม กระดาษ ใบชา และสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ได้รับพระพุทธศาสนาเข้ามาจากอินเดียและศรีลังกา สินค้าของชาวอินเดียได้แก่ ผ้า พรม เครื่องเงิน หินสี และเครื่องเทศ ดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้รับศาสนาพราหมณ์อินดูมาจากอินเดีย เวียดนามรับพระพุทธศาสนานิกายมหายานจากจีน วัฒนธรรมจีนเช่น การปรุงอาหารด้วยน้ำมัน การใช้กระทะ การดื่มชา วัฒนธรรมอินเดียเช่น การนุ่งโจงกระเบน การกินหมาก วัฒนธรรมเรื่องรามเกียรติ์ ทูตชาวจีนได้เดินทางมายังดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้ส่งทูตไปยังราชสำนักจีนอย่างสม่ำเสมอ เพราะเป็นส่วนหนึ่งของการค้าขายระหว่างประเทศที่เรียกว่าการค้าขายในระบบบรรณาการ ต่อมานะคะนักเรียนเรามาดูหัวข้ออิทธิพลของ วัฒนธรรมอินเดีย อิทธิพลของอารยธรรมอินเดียนะคะ ก็จะมีด้านอักษรศาสตร์ ด้านกฎหมาย ด้านวิถีชีวิต ด้านศาสนา ด้านการปกครอง และด้านศิลปวิทยาการ ด้านอักษรศาสตร์ เช่น ภาษาขอมได้รับอิทธิพลมาจากภาษาของอินเดีย รวมทั้งภาษาไทยที่ประดิษฐ์ขึ้นมาในสมัยสุโขทัยก็ได้รับอิทธิพลมาจากภาษาขอมเช่นกัน นอกจากนี้เรายังได้ภาษาบาลีและภาษาสันสกฤตมาจากหลายทาง ทั้งผ่านพระพุทธศาสนา ผ่านพราหมณ์ที่มาจากอินเดียและเขมร ทั้งยังได้รับวรรณคดีเช่น รามเกียรติ์ ชาดกทางพระพุทธศาสนา ในส่วนของด้านกฎหมายนะคะ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้รับอิทธิพล กฎหมายของอินเดียคือคัมภีร์พระธรรมศาสตร์เป็นหลักของกฎหมายเขมร กฎหมายพม่า กฎหมายมอญ และกฎหมายไทย สมัยอยุธยามาถึงสมัยรัตนโกสินทร์ก่อนที่จะมีการปฏิรูปการ ปกครองระบบกฎหมายแบบตะวันตกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 นั่นเอง ต่อมานะคะในด้านศิลปวิทยาการ งานศิลปะด้านสถาปัตยกรรมที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา เช่น เจดีย์ทรงปรางที่รับมาจากเขมร เจดีย์ทรงดอกบัวตูมที่มีเอกลักษณ์ของศิลปะสุโขทัยเป็นต้น งานด้านประติมากรรมเช่น พระพุทธรูป อิทธิพลของศาสนาพราหมณ์ฮินดูทำให้มีสิ่งก่อสร้างเช่น ปราสาทหินและเทวรูปเทพเจ้าในศาสนาฮินดู ในหลายพื้นที่เช่น ในกัมพูชา ไทย และอินโดนีเซีย ส่วนด้านวิถีชีวิตนะคะ การประกอบอาหารที่ใส่เครื่องแกง เครื่องเทศ การแต่งกาย โดยการนุ่งโจงกระเบนแบบชาวอินเดีย เป็นต้น ต่อมานะคะ หัวข้อสุดท้ายนะคะ อิทธิพลของวัฒนธรรมจีน อิทธิพลของอารยธรรมจีนนะคะ ก็จะมีหลาย ๆ ด้าน เช่น ด้านวิถีชีวิต ด้านอักษรศาสตร์ ด้านการค้าขาย ด้านศาสนา และด้านศิลปะวิทยาการ ด้านแรกนะคะนักเรียนด้านอักษรศาสตร์ วรรณกรรมจีนที่แพร่หลายเช่น สามก๊ก ไซอิ๋ว เป็นต้น มีการใช้ภาษาจีนปะปนในภาษาไทย และบางคำได้ใช้ทับศัพท์ภาษาจีน ตัวอย่างเช่น จุนจู ความหมายคือนายสำเภา ไต้กง ความหมายคือนายท้าย เท่าเต้ง ความหมายคือคนทอดสมอ อีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านการค้าขายและการเดินเรือ ตั้งแต่สมัยอยุธยาไทยและประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้อาศัยชาวจีนทำหน้าที่เดินเรือ โดยใช้วิธีการแบบจีนและว่าจ้างพ่อค้าชาวจีนเข้ามารับราชการในราชสำนัก เพื่อทำหน้าที่ดูแลการค้า รับระบบมาตราชั่งตวงวัดและการนำลูกคิดจากจีนมาใช้เพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ต่อมาด้านศาสนานะคะ พระพุทธศาสนานิกายมหายานแบบจีน และวัฒนธรรมจีนได้มีการเผยแพร่เข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผ่านชาวจีนที่เข้ามาค้าขาย และอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐาน เกิดประเพณีการไหว้เจ้าบรรพบุรุษ ประเพณีการกินเจและวันตรุษจีน ด้านศิลปวิทยาการ เวียดนามรับรูปแบบสถาปัตยกรรมศิลปกรรมจากจีน ส่วนไทยได้รับอิทธิพลจากจิตรกรรมและการทำเครื่องปั้นดินเผาจากจีน ด้านวิถีชีวิตนะคะวัฒนธรรมที่มีความเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันที่ไทยและชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้รับมาจากจีน เช่น การทำอาหารแบบผัด การใช้กระทะ การใช้น้ำมัน การใช้ตะเกียบ การดื่มน้ำชา การใช้โต๊ะ เก้าอี้เตียง และการใช้กระดาษ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนชั้นป.5 ทุกคนจะได้รับความรู้ในหัวข้ออิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติ บ้างไม่มากก็น้อย ขอให้นักเรียนตั้งใจทบทวนนะคะ สำหรับวันนี้ครูกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้า